ไปเช็คเสียงมันมีคนตำอะไรสองที
ฮะ
ตอนที่เราเดินมานะ
เสียงอะไร
ไม่รู้ว่าเสียงมันมีคนทุบสองที เรายังหันหน้าไปหาป้าไก่เลย
ตอนนี้ อาจารย์สมจิตนะกำลังจุดธูป5 ดอก เพื่อที่จะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับพระภูมิเจ้าที่
สาธุตัง
ก็จะเดินทางขึ้นไปถ้ำผีหลอกนะครับ
คนลูกหลานได้มา ถึงบารมีธรรมที่เราก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเบิกจงเปิดทางให้ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานได้ไป เจอถ้ำนี้ก็ขอปุญญาบารมี เจ้าป่าเจ้าเขา ที่อยู่สถานที่แห่งนี้ก็จงเปิดทางให้ลูกหลานจะได้ไปถึงสาธุพุทธังได้ธรรมังได้สังฆังได้
ไปไม่ถูกก็เลยจุดธูป นะครับไปรอบแรก
ไปรอบแรกไปไม่ถึง
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ไปไม่เจอถ้ำ
ไม่เจอ ถ้ำต้องกลับมา
ต้องกลับมาจุดธูปเพื่อที่จะเบิกทางเปิดทางก่อน
เจอหลอกรางวัลแพงๆอาจารย์เจอ
เจอพี่หลอก
ใช่
นิวรณ์
นะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับผม นะครับ เสี่ยงชีวิตมาเลยนะครับ การเดินทางไปถ้ำผีหลอก หรือว่าถ้ำตรงนั้นนะครับผมห้ามออกนอกเส้นทางนะครับตรงนี้ก็เป็น พื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ที่ตะเข็บชายแดน นะครับที่การสู้รบนะครับ หรือว่าเป็น นะครับทางเขมร อพยพเข้ามานะครับผม ห้ามออกนอกเส้นทางเลย ประมาณกิโลกว่าๆครับขึ้นไปนี่ ว่านั้นนะ ไปรอบแรกไม่เจอไม่เห็นนะครับผมต้องลงมาจุดธูปบอกกล่าวก่อน
ทางเข้าป่า
อันนี้เป็นตะเข็บชายแดนนะครับ เป็นป่าภูเขาพนมดงรัก
อยู่ที่
ตะเข็บชายแดนเลย
เขาพนมดงรัก ชายแดนไทยกัมพูชา
ไป
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับผม
อ่ะมา ทีมงานนำหน้าไปแล้ว
หยุดทำไม ฮะ หยุดทำไม ผมก็มาหมอบ
อาจารย์ว่าไงเมื่อกี้ ขากลับมาจะได้ไม่หลง
อ๋อเป็นการทำสัญลักษณ์โอ้
ต้องทำ
ทำสัญลักษณ์ไว้
นี่สัญลักษณ์
โอ้นี่อันนี้ผูกไว้
ที่จะได้มา
อันนี้ผูกไว้ ไปต่อ
เราห้ามเดินออกจากเส้นทาง
เพราะว่าการข้ามขอนไม้กลางป่าต้องให้ระวังด้วย ไปนู่นแล้ว ทำอะไร ไม่ถูกแล้วไปไม่ถูกแล้ว
แสดงว่าถูกทางใช่ไหมอาจารย์
ไป ถูกไหมนี่เรา
แสดงว่ามาถูกทางใช่ไหม
ไปนะครับ ขึ้นสูงไปเรื่อยๆยังไม่ถึงครึ่งทางเลย จะถูกไม่ถูกรอบนี้จะไปถูกอีกไหม หลงทางแล้วพี่น้องเอ้ย ทางไหนเนาะ หลงแล้ว ไหวไหมเรา ต้องทำแบบนี้ไปไม่ได้นะ
หลงทางแล้ว จำได้ไหมอาจารย์
เป็นทางไม่ตรง เป็นทางไม่ตรงไปตรงนี้
ตรงไหน
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ นี่
ไหนทาง
ไหน
อืม
อย่าข้ามไปทั่วเด้อ
นี่เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไป
อย่าข้ามไปทั่ว
จ้า
รออาจารย์ก่อน
อาจารย์มาดูก่อน
ตรงไหน
นี่เหรอ
ไหนทางมันไม่ใช่ทาง
เดี๋ยวรออาจารย์ก่อน
ค่ะไปว่า
นี่เมื่อกี้ทางมานี่แล้วนี่สุดแล้วนี่
นี่ ทางขึ้นมานี่แหละถูกแล้ว
นี่ทางมาถึงแค่นี้แล้วไปไหนต่อ ฮะ ฮะ
ไป
สุดไหน
ตาม
นี่ไปนี่ไปสุดไหนทาง
ทางไปนี่เลยนี่
ไปไม่ได้ไปนี่อาจารย์ถอยกลับมาทางนี้
นั่นไปนี่มาสุดนี่เอา
เนี่ยมันน่าจะเข้าตรงนี้นะ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีคุณพี่
นี่เรามาซ้าย
มันจะอยู่ตรงนี้ตะกี้นี่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ตั้ง
ไม่ขึ้นแล้วกัน
เดี๋ยวเราหลงเด้อทำตรงนั้นไหมเด้อ ทำตรงแยกน่ะเดี๋ยวเราหลงเด้อนี่ ทำตรงแยกเด้อ ที่ทางสุดนะ
ให้ทำยังไงคะ
ฮะสัญลักษณ์ดิ
สัญลักษณ์
ไปตลอดอยู่ก็หักไม้มาตลอดอยู่
หั กไม้หักไม้หักไม้หักไม้ หักปลายไม้ย้อนคืนนะ
หักไม้แล้ว
อันนี้ก็ถากเอาก็ได้เนาะ
หักไม้ย้อนคืนเด้อ ต้องหักไม้ย้อนคืนนะจะหักไม้ข้างหน้านะ หลวงปู่ก็บอกไปแล้วมันเป็นป่าอาถรรพ์ ปู่บอกแล้วว่าขึ้นไปมันเป็นป่าอาถรรพ์แล้วขึ้นไปมันหลง ขึ้นตรงนั้นสุดที่อาจารย์เดินไปมันสุดทางแล้วนะ ฮะ
เก็บขวดไปด้วยเด้อ
ฮะ
ขวดนี้เราต้อง
อุ้ยอุ้ย ฮะ
มีขวดอยู่
นี่นะ
จำขวดแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นี่เราเดินมาดีตามทางไงดีเนาะ
ใช่
เนี่ยตามทางมาดีมาสุดตรงนี้นะ
ใช่แล้วมันไม่มีทาง
ไม่มีทางต่อเนาะเนี่ยทางมาสุดแล้วนี่
มันรก
นี่ทางก็ทางมาดีๆเนาะ
ตรงนี้เนาะ
เราก็ขึ้นมาดีๆเนี่ย
ทางมีแปลนไม้ด้วยเนาะ
แม่ ขึ้นมาดีๆก็สุดตรงนี้เฉยๆเนี่ย เป็นสุดทางสุดเฉยๆเลย ฮะ เอาถอย
เอาก่อน
ปูตรงนั้นอ่ะปูอะไรนะ
ไหน
ปูอะไรที่บอกเมื่อกี้เนี่ยที่เราขึ้นไปหานั่น
นี่
ปูเน้นนั่นน่ะ
โอเน
จ้านะครับผมแก้ว
แกว่าเป็นป่าอาถรรพ์
รอเด้อพี่น้อง
บอก
รอ
แกบอกตัวเลขด้วยเนอะ
ใช่ใช่
บอกแกบอกตัวไหน
นี่มันมีร่องรอยมีขวดอะไรอยู่นี่สอง
อะไรนะ 59เนาะ
ฮะ
สามใบ
59เหรอ
59วะ
59กับ
กับ
อะไร
651
651
651ปูเน้นเฮ้ย
มาสองรอบ
ที่ลงให้ผมเดินออกก่อน
มาสองรอบ
เวลาลงให้ผมเดินออกก่อนเวลาขึ้นผมเดินตามหลัง
ไม่ได้เนาะ มาสองรอบแล้วอย่าลงทั้งสองรอบเด้อ
สองรอบนะครับผมยังไม่เจอนะครับนี่ เดินลงแล้ว เดินลงแล้วนะครับ
เข้าทาง
ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนแยกทำทางไปเด้อทำไอ้กากบาทไปด้วย
อ๋อตามแยกตรงนี้ใช่ไหม
ทำกากบาทไปเด้อ
เราขึ้นไปเนาะ
กากบาทตรงไม้ตรงนี้
ตรงสามแยกเราจะไปทางนี้เนาะ
หักไม้ไปแล้วนี่
เออเนี่ยที่
หักไม้ไปแล้วนะครับ การขึ้นป่า
แยกขวาว่าอย่างนั้นนะคะก็ตามที่ หลวงตาพูดเนาะ
ใช่
บอกว่ามันมีสามแยกแล้วก็แยกขวาไปว่าอย่างนั้น
ใช่โอ้ต้นไม้ใหญ่ ต้นอะไรต้นโพต้นไทรใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นป่าพนมดงรัก
พนมดงรักเทือกเขา พนมดงรักนะคะ
อะไรนะพ่นอะไรใหญ่ใช่ไหม
ต้น
จอมปลวกใหญ่
ใช่ ใหญ่เลยใหญ่ทึกใหญ่เอ้ยใหญ่มหึมาเลย
ไปไหนเอาอีกแล้ว คลิปนี้เป็นการคลิป หลงป่าเดินป่า พนมดงรักเป็นไง
ตอนที่เดินมา
เป็นไง มีอะไร ผมว่าหลงแน่นะผมว่า
เดินมาฟังนี้
เราหลงแน่นะแบบนี้
โอ้ยนี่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 
มานี่บ่
นี่ทาง
มีรอยคนอยู่ด้วยนี่ รอยเดินมา จำได้ไหมเนาะ ทำเครื่องหมายเรื่อยๆเด้อต้นไม้
ไว้ นะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปเดินป่า
ให้ดูเนาะธรรมชาติที่เราเดินทางมา
เอ้าวนอีกแล้วครับพี่น้อง
มันจะเป็นการลง
วนที่เดิม
ถ้าทางโน้นต้องขึ้น
อ้าววนครับ
ไปทางนู้นแยกไปนู่น
พอทางโน้นลง
อ๋อขึ้นเมื่อกี้ใช่ไหม
เอาอีกแล้ววนที่เดิม นะครับวนมาที่เดิมเหมือนเดิม
ไปทางนู้น
ฮะ
ที่พี่พองว่าเมื่อกี้ใช่ไหม มันมีทางนู้นน่ะเนาะ
ทางตรงนี้
แยกซ้าย เดี๋ยวให้อาจารย์
วนคืนแล้ว
อ่ะรออาจารย์ไปก่อน
ไปก่อนเนาะ
นี่รอยใคร
วนคืน
นี่เขาทำไอ้นี่ไว้
ขึ้นมาแล้วผูกไว้เนี่ย
นี่ไงเขาทำเครื่องหมายเหมือนกันนี่นี่
เขาทำไว้ นี่ไปตามนี่แหละเครื่องหมาย
เรากลัวหลง
ทำเครื่องหมาย
นี่
เลยทำหมายไว้
เหมือนกัน ฮะ
มีเถาวัลย์มีอะไรด้วยนี่
นี่เขาทำเครื่องหมายไว้ด้วย
เดี๋ยวรออาจารย์เดินนำหน้า
นี่เขาทำเครื่องหมายไว้อยู่ นี่เขาผูกไอ้นี่ไว้ต้นไม้อยู่
น่าจะ
ไปทางนี้แหละ
ไป
ไปทางนี้ขึ้น
ไปอาจารย์นำหน้า
วันนี้เราจะสำเร็จไหมนี่
นั่นแหละ
เราจะได้กลับบ้าน
พี่น้อง